สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้ลายเบสิกนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเหรียญใส่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ทำตัวเปล่าไว้แบบนี้ค่ะ ประหยัดริบบิ้นนะคะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะค่ะ เป็นลายที่ทำง่ายด้วยนะคะ สีก็ตามใจชอบเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกร มีแหนบนะคะ มีเหรียญค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้ทำนะคะ ตัวนี้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่35เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ พับลงมา10เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ พับตรงนี้ลงมา10เซนติเมตรนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ไว้ด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ สอดเข้ามาในห่วงตรงนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้น เส้นที่3เข้ามาในห่วงค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ เพื่อนๆคนไหนจะใส่เหรียญก่อนนะคะ ก็สามารถนำเหรียญมาวางตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ เส้นยาวนะคะ ขึ้นมาด้านบน เส้นยาวด้านซ้ายมือค่ะ พับลงมาค่ะ เส้นด้านบน พับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นด้านล่างขวามือนะคะนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราจะพับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ด้านล่างค่ะ สอดขึ้นมา ตรงช่องตรงนี้เลยนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ริบบิ้นโผล่ด้านบนนะคะ เส้นสั้นด้านซ้ายนะคะ สอดเข้าช่อง ด้านหน้าตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นสั้นด้านบนนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องด้านหน้าตรงนี้เลยแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นเราจะพลิกด้านกลับมาค่ะ พลิกด้านกลับมา เราจะมาทำกลีบกันนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้นะคะ โดยเราจะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ เราก็จะสอดเข้าช่องตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่2นะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมา1ครั้งแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้ให้ริบบิ้นโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราก็ดึงให้ปลายแหลมนะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา1ครั้งแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นก็ พับปลายริบบิ้นอีก1ครั้งค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ สอดช่องตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่4นะคะ เส้นนี้แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ พับปลายริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ บิดปลายริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ สอดช่องตรงนี้เลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็ดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ แล้วก็จัดกลีบให้เท่ากันนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะมาทำ กลีบด้านในตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆค่ะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ ไว้ตรงนี้นะคะ พับลงมาไว้แบบนี้ค่ะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ พับเส้นนี้ลงมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้ แล้วก็ ม้วนริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นก็สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างของกลีบตรงนี้ค่ะ เราจะใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงออกมานะคะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงกลีบให้แหลมแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เส้นที่2นะคะ เส้นนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นเส้นนี้ลงมาแบบนี้ค่ะ เส้นที่2นะคะ ม้วนให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องตรงนี้เลยค่ะ ช่องตรงนี้เลย ริบบิ้นเขาจะโผล่ใต้กลีบตรงนี้นะคะ ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ ประมาณนี้ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นเส้นนี้ลงมาแบบนี้ เส้นที่3แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ม้วนริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยแบบนี้นะคะ สอดช่องตรงนี้เลย นำปลายริบบิ้นสอดแบบนี้เลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ดึงให้ปลายแหลมค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4ค่ะ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ ลักษณะนี้เลย สอดริบบิ้นเข้าช่องตรงนี้เลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ดึงจัดกลีบให้เท่ากันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราก็สามารถวางเหรียญลงไปแบบนี้นะคะ วางเหรียญลงไปแบบนี้ พับริบบิ้นเส้นยาวนะคะ พับลงมาแบบนี้ เส้นด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นด้านขวามือ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ ริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับทั้ง4เส้นนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้เทปใสนะคะ ติดไว้นะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ติดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ สามารถใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ ทำตัวเปล่าเก็บไว้ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่เราจะตกแต่งนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นออกนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ